วัดประชาบูรณะก็ประวัติวัดก็ก็จะบอกว่า วัดประชาบูรณะตั้งอยู่ใกล้กับแม่อ่าลำลำน้ำบางแก้วซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำท่าจีนก็เดิมเป็นศาสนสถานสมัยทวารวดี แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในช่วงสมัยอยุธยาต่อมาก็ถูกทิ้งร้างไปจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พลตำรวจโทประชาบูรณะธนิตได้มาพบเข้าและอุปถัมภ์ให้วัด มีพระจำพรรษาหลังจากการบูรณะจึงได้รับพระราชทานนาม วิสุงคามสีมาเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับด้วยประวัติความมันมายาวนานวัดประชาบูรณะจึงมีหลักฐานทางโบราณคดีที่น่าสนใจก็คือกังสดาลสมัยทวารวดีใบเสมาที่ทำจากหินทรายแดง สมัยอยุธยาและพระประธานในอุโบสถรวมทั้งซากเจดีย์สมัยทวารวดีใหญ่ดังด้านหลังของอุโบสถ ปัจจุบันวัดหลวงประชาบูรณะเป็นที่พักพิงจุดกระจาย ธรรมะและสถานที่กิจกรรมทาง ชุมชนในตำบลท่าพญาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็คือสรุปว่าวัดนี้ก็คือแต่เดิมก็คงเป็นวัดร้างแล้วเราก็ไม่รู้ที่ไปที่มาก็คือ พลตำรวจโทประชาท่านมาพบเห็นท่านก็มาบูรณะใหม่ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดประชาบูรณะตรงนี้นี่ก็คือเหมือนกับจะเป็นศาสนสถานมาตั้งแต่สมัยยุค ทวารวดีแล้วล่ะนะครับ ก็ดูจากใบเสมาตรงนี้จะเป็นแบบหินทรายแดงนี้ก็จะเป็น ใบเสมาแบบ อยุธยาตอนต้นตอนกลางแต่น่าจะเป็น สมัยอยุธยาตอนกลางมากกว่า เพียงแต่ว่าวัดนี่มันอาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นก็ได้นะครับแต่ว่าใบเสมาเนี่ยอาจจะมาผูกพัทธสีมาใหม่ในช่วงของ สมัยอยุธยาตอนกลางตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นระฆังหินหรือกังสดาลหินแบบสมัยทวารวดีเลยแบบโบราณเลยที่เราเห็นแถวราชบุรีเนี่ยผมเคยไปเจอแล้วก็มันเป็นหิน ค่อนข้างใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีใบใบเหมือนกันที่อยู่ทางด้านหน้าอุโบสถก็มีคนเอา พวกธูปเทียนอะไรมาบูชากันครับแต่นี้กังสดาลนี้ก็จะมีสองข้างเลย คือสมัยก่อนมันก็คงไม่มีระฆังก็คงจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย จะเป็นระฆังหรือกังสดาลผมว่ามันก็เป็นลักษณะที่ว่าสำหรับเอาไว้ตีให้เกิดเสียงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะบอกว่าใบเสมาหินทรายแดง วัดหลวงประชาบูรณะมีทั้งหมดแปดใบรอบอุโบสถก็คือ ใบเสมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะตั้งไว้ทั้งหมดแปดทิศนะครับมีแปดใบอันนี้คือครบเลยนะครับอยู่ในซุ้ม แบบ เหมือนกับทรงปรางนะ <coughs> อันนี้อุโบสถ ตรงนี้ก็คือ ดูหน้าบันก็จะเป็นแบบพญาครุฑ ก็เป็นแบบทรงไทยประเพณีผมว่าก็คงจะสร้างอยู่ราวๆสัก สองสี่เก้ากว่าๆฮะ ก็คือในนี้ก็จะมีพุทธรูปองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อใหญ่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูส่วนด้านหลังนี้เราจะเห็นเป็น ซากเจดีย์เดิม คือมันในนี้เขาก็บอกว่าเป็นเจดีย์ตั้งแต่สมัยทวารวดีนะ ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นแค่กองเจดีย์ซึ่งก็ ไม่เห็นรายละเอียดอะไรทั้งหมดแล้วฮะ คือถ้ามันเป็นฐานสี่เหลี่ยมนี้ก็อาจจะใช่นะครับเป็นแบบทวารวดี อันนี้เราก็จะดูที่ป้ายของทางวัดที่เขาทำเอาไว้ เป็นข้อมูลก็คือผมว่าดีนะฮะคือวัดควรจะทำเอาไว้นะทุกวัดก็คือไม่งั้นใครมาเขาก็ไม่รู้นะว่ามันเป็น เขาก็บอกเจดีย์ทวารวดีเนี่ยของวัดหลวงเนี่ยตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองนครปฐม อ่าเป็นเมืองสำคัญนะฮะ จึงปรากฏซากเจดีย์สมัยทวารวดีภายในวัดโดยสังเกตได้จากก้อนอิฐที่มีขนาดใหญ่ เนื้ออิฐเป็นแกลบ มีแกลบข้าวปนส่วนฐานของเจดีย์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาวด้านละสิบแปดเมตรส่วนใหญ่ ส่วนบนของเจดีย์ก็พังทลายแล้วเราไม่ทราบรูปทรงเดิมก็อาจจะเป็นการบูรณะ องค์นี้ในสมัยอยุธยาด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับเจดีย์วัดธรรมศาลาหรือพระพุทธเจดีย์ก็เป็นไปได้ครับก็คืออาจจะสร้างในยุคไล่ๆเดียวกันแล้วก็อาจจะมีการบูรณะจนแบบ ยอดพระเจดีย์มันก็พังไปหมดแล้วก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติของงานก่ออิฐฮะที่มันไม่คงทนถาวรเหมือนกับ พวกปราสาทหินอะไรพวกนี้มันเป็นงานหินนะครับ ดูรอบๆเจดีย์แล้วก็ดูไม่ออกครับ ก็มีต้นไม้ขึ้นมาครึ้มร่มรื่นก็ร่มรื่นทีครับผมก็ บริเวณวัดนี่ก็จะมีอ่ะตรงนี้ก็จะมีศาล เจ้าแม่สักอย่างไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน ชื่อบอกหรือเปล่า ก็ไม่มีครับก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โบสถ์เราจะไปดู หลวงพ่อใหญ่กันครับผม โบสถ์ของวัดหลวง นะครับก็ ดูพระประธานก็ดูแล้วนี่ก็ ชัดเจนเลยก็จะเป็น พระแบบศิลปะอู่ทอง อย่างนี้พระพักตร์นี่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับพระโอษฐ์ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง นะครับพระนาสิกค่อนข้างใหญ่ก็ พระรัศมีเนี่ยก็เป็นคล้ายๆดอกบัวตูมแต่ไม่ใช่เป็นแบบเปลวเพลิงแต่ว่าทรงป้อมๆนิดหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบอู่ทองรุ่นสองแบบยุคแรกๆเลยก็คือผมว่าคาดว่า น่าจะมีสักห้าหกร้อยปีได้นะองค์นี้ ก็เป็นพระปางสมาธินะครับก็คือนี่ ลักษณะของหลวงพ่อใหญ่นะครับผม ก็ดูจาก พระหัตถ์นี่ก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับพระ อันดับองค์นี้ก็จะเป็นแบบอู่ทองรุ่นหนึ่งเหมือนกันผมว่า แบบฝีมือแบบชาวบ้านเลยแต่องค์นี้สำคัญเลยครับเป็นแบบ ทวารวดีเลย อันนี้ก็จะเป็นพระแบบปางนั่งห้อยพระบาท ทำ ก็เรียกว่าท่าวิตกะมุทานะครับแสดงธรรม คือไม่น่าไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วใบหน้านี่ก็ ยังไม่ไม่ใช่เหมือนกัน ส่วนพระอันดับทั่วๆไปก็จะเป็นประมาณนี้ฮะก็คือเป็นพระยุคใหม่ๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเดินไปบริเวณรอบๆของหลวงพ่อใหญ่นะครับ คือหลวงพ่อใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ค่อนข้างจะมีอายุพอสมควรเลยสำหรับ ในนี้ครับ ดูรอบๆแล้วนี่ ตรงนี้ก็ด้านหลังของพระอันดับนี่นี่ด้านข้างของหลวงพ่อใหญ่ ครับด้านหลังเขาก็ทำเป็นธรรมจักรเป็นต้นไม้เปรียบเสมือนตอนที่พุทธองค์ท่านกำลัง ตรัสรู้อยู่ นะครับก็เข้ากับดีกับพระปางสมาธินะครับ เราก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะพระปางสมาธิส่วนใหญ่จะเป็นพระปางมารวิชัย คือพระปางสมาธิโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะที่นิยมนะครับสมัยสมัยรหนึ่งเนี่ยท่านจะนิยมพระปางสมาธิมากกว่า ส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีรูปภาพเก่า ตอนที่พระสังฆราชเนี่ยทรงเจิมพระปิดทองลูกนิมิตเป็นปฐมฤกษ์วัดหลวงประชาบูรณะ รูปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็คือดูรอบๆของอุโบสถนะฮะ ครับอันนี้ก็คือหลวงพ่อใหญ่นะครับ ดูอุโบสถก็ผมว่าก็ไม่มีอะไรนะเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังอะไรต่างๆดูเรียบๆก็เป็นโบสถ์แบบ ในช่วงของยุคประมาณสองสี่เก้ากว่าๆหรือ สองพันห้าร้อย ฮะ สร้างมาไม่นานนี้ก็คือ อุโบสถหลังเดิมก็คงจะ เสื่อมสลายไปแล้วก็สร้างกันใหม่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเห็นเป็นตู้รับบริจาคบ้าง โต๊ะหมู่บูชามี พระธาตุนะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเซียมซี แบบช้างคู่เอาไว้แบบ เสี่ยงทายนะฮะ ใครสนใจที่จะมาเสี่ยงทาย กับ ที่วัดนี้ก็ไม่รู้ก็ลองดูกันครับผม สำหรับวัดหลวงประชาราษฎร์นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งพอสมควรเลยครับตั้งแต่ เป็นอารยธรรมตั้งแต่สมัยยุคทวารวดีก็เป็น วัดที่น่าสนใจแล้วก็มีโบราณวัตถุค่อนข้างเยอะนะครับใครว่างๆผ่านมาแถวๆนี้นะแต่ว่าค่อนข้างลึกเหมือนกันก็มีโอกาสเข้ามาไหว้หลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทองรุ่นสองเก่าแก่มากเลยนะครับมาลองเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงช้างเสี่ยงทายอาจจะโชคดีก็ได้ครับผม